สวัสดีครับผมโอชนะจนนะครับวันนี้มาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าเพิ่งมี โอกาสได้มาเจอนะครับหลังจากห่างหายไปนานหลายวันนะครับประมาณ10กว่าวันนะครับวันนี้จะนำเอาพระปิดตายอดนิยมของหลวงปู่มาให้ชม นะครับนั่นก็คือพระปิดตาจินดามณีนั่นเอง นะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับว่าปิดตาจินดามณีปิดตาจินดามณี รูปร่างลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับคือปิดตาจินดามณีบางท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะครับสับสนกับพระปิดตาปลดหนี้ นะครับซึ่งองค์ซ้ายมือของผมเนี่ยเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับปลุกเสกในปี 63 ส่วนที่ขวามือผมนะครับเป็นพระปิดตาจินดามณี นะครับหรือพระปิดตา มนต์มหาลาภเม่ยักษ์สอนลูกนั่นเอง นะครับซึ่งก็มีความแตกต่างกัน นะครับมากนะครับ ปลุกเสกใน การจัดสร้างปลุกเสกในพิธีนะครับเวลาเนี่ยไล่เลี่ยกันแต่ราคาเนี่ยแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่า ด้วยความนิยมและก็พุทธคุณและก็ประสบการณ์การจัดสร้างนะครับเรียกได้ว่าพระปิดตาจินดามณีมนนะครับมนจินดามณีเนี่ย นะครับเป็นเอกลักษณ์มากเรียกได้ว่า ทั้ง ลักษณะของรูปทรงและแม่พิมพ์นะครับเป็นเอกลักษณ์มากเรียกได้ว่าจับขึ้นมามองเห็นเนี่ยรู้เลยว่าเป็นพระปิดตาของหลวงปู่พระมหาศิลา นะครับเป็นพระปิดตาจินดามณี นะครับ ส่วนมวลสารนะครับเป็นมวลสารประเภทผงมงคลผงจินดามณีต่างๆนะครับ รวมถึงนะครับการปลุกเสกและการนะครับ ลงอักขระคาถาอาคมนะครับเป็นอักขระใน นะครับ มนต์จินดามณีนะครับเรียกโชคเรียกลาภนะครับโภคทรัพย์ต่างๆนะครับดี ครอบจักรวาลนะครับ พิธีในการปลุกเสกนะครับฤกษ์ในการปลุกเสกนี้เรียกได้ว่าปลุกเสก ในวันขึ้น3ค่ำเดือน3นะครับเป็นพิธีที่ฟ้าเปิดประตูน้ำเรียกได้ว่ามีกินไม่รู้สิ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะเด่นทางด้านโภคทรัพย์ นะครับทรัพย์สมบัติต่างๆนะครับเงินทอง มั่งมี นะครับ พระปิดตานะครับรุ่นนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นพระปิดตายอดนิยมของหลวงปู่เลยเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ จำนวนการจัดสร้างเนี่ยราวๆประมาณ นะครับหลักพันนะครับประมาณ 3,500 องค์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีที่ชำรุดนะครับแล้วก็นำไปเป็นมวลสารเป็นการจัดสร้างวัตถุมงคลเป็น ลูกอมจินดามณีนะครับซึ่งก็ได้รับความนิยมจาก บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เป็นอย่างมากเลยนะครับ ลักษณะนะครับจะเป็น พระนะครับ ปิดตานะครับมีการตอก run number แล้วก็ตอกโค้ดนะครับทั้งสองด้านนะครับ เป็นพระปิดตาบนฐานดอกบัวนะครับ ขนาดเนี่ยกำลังพอดีนะครับถ้าเทียบกันกับปิดตาปลดหนี้นะขนาดใกล้เคียงกันเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ดูในภาพเนี่ยเหมือนองค์ใหญ่มากนะครับแต่จริงๆเนี่ยขนาด นะครับสูสีกันเลยนะครับ พระปิดตารุ่นนี้นะครับถ้านำไปใช้นะครับการบูชาครั้งแรกเนี่ยจะมี การบูชามีการตั้งคายนะครับเรียกได้ว่าคายปลุกเสกในคาย พึ่งพันน้ำมันหมื่นนะครับเรียกได้ว่าการบูชาครั้งแรกนะครับสำหรับผู้ที่นำไปใช้นะครับหลวงปู่ได้อธิบายนะครับเป็น คายตามพิธีโบราณนะครับปลุกเสกตามพิธีโบราณจริงๆเลยนะครับสำหรับวัตถุมงคล พระปิดตาจินดามณีนี้นะครับ ลักษณะนะครับวรรณะของพระเนี่ยจะสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับมี จะเห็นนะครับผงพุทธคุณนะครับทั่วองค์พระนะครับเพราะว่ามีการ รวมเอาผงพุทธคุณไม่ว่าจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับแล้วก็ วัตถุมงคลเป็นประเภท พระเครื่องนะครับพระกุเก่าๆนะครับ นำมาใช้ นะครับนำมาบดทำเป็นมวลสารนะครับก็จะเห็นเป็น มวลสารที่มี นะครับลักษณะต่างๆนะครับเยอะมากนะครับด้านหลังเนี่ยเป็น รูปลักษณะเป็นใบหน้า นะครับของหลวงปู่นะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัวอักษรนะครับปิดตาจินดามณี มนนะครับขึ้น3ค่ำเดือน3 2564นะครับ องค์นี้ในพิเศษมีรอยจานเป็นลายมือของหลวงปู่นะครับเป็นหมึกสีขาวจะเห็นได้ว่านะครับบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นอักขระพระคาถาจินดามณีนั่นเอง นะครับแล้วก็จะมีพระมหาศิลาสิริจันโทนะครับด้านล่าง ให้ชมรายละเอียดต่างๆนะครับขององค์พระนะครับ สนนราคาก็จะค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับอยู่ในหลักพันปลายๆถึงหลักหมื่นต้นๆนะครับสำหรับ พระปิดตารุ่นนี้นะครับ บางคนบางท่านนะครับลูกศิษย์ของหลวงปู่นะครับตั้งฉายานะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้ว่าพระปิดตา นะครับ พลิกดวงชะตาเลยนะครับกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ ทำให้คนไม่มีเนี่ยกลายเป็นคนมั่งมีได้เลย นี่คือนะครับตำนานพระปิดตาจินดามณีของหลวงปู่นั่นเอง ซึ่งการจัดสร้างพระปิดตาของหลวงปู่เนี่ยก็มีหลายรุ่นนะครับ มีพุทธคุณมีนะครับประสบการณ์ต่างๆมากมายนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ ตามทุนทรัพย์ทุนปัจจัยนะครับ ไม่ให้ลำบากตนเองนะครับ เพราะว่าพระปิดตาที่หลวงปู่จัดสร้างนะครับ ท่านจัดสร้างให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ใช้ นะครับ ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในการทำมาหากินทั้งสิ้นนะครับ เรียกได้ว่าดีทุกรุ่นนะครับ อย่างพระปิดตาปลดหนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระปิดตามหาชนของหลวงปู่เลย เรียกได้ว่าเป็นปิดตา ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ สนนราคาเนี่ยอยู่หลักร้อยนะครับ แต่ประสบการณ์และพุทธคุณนะครับ มากมายเหลือคณา นะครับ แล้วก็จะมีพระปิดตาปลดหนี้นะครับ ซึ่งล้อเอาพิมพ์ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เป็นพระปิดตา จัมโบ้นั่นเองนะครับ ไม่ใช่พระปิดตาปลดหนี้นะครับ เป็นปิดตาจัมโบ้นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นยันสุกิติมานะครับ ปลุกเสกในพิธีอายุวัฒนมงคล 78 นะครับ เมื่อเดือน ตุลาที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ซึ่ง เป็นพระแจกทานนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมจากศิษยานุศิษย์เป็นอย่างมากนะครับ หลักๆนะครับ พระปิดตาของหลวงปู่ก็จะมีนะครับ ที่เป็นประเภทเนื้อผงนะครับ ก็จะมี ประมาณ 3-4 รุ่นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีที่ออกนอกวัดด้วยนะครับ ซึ่งท่านเมตตาไปปลุกเสกให้ นะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ วันนี้นำมาให้ชมนะครับ เพื่อ ทุกท่านนะครับ จะได้แยกพิมพ์แยกบล็อกแยกอะไรได้นะครับ แยกรุ่นได้นะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะสับสนระหว่างปิดตาปลดหนี้ปิดตาจินดามณีต่างๆนะครับ บางท่านอาจจะได้ยิน คำว่าปิดตาจินดามณีจินดามณี แต่อาจจะไม่เคยเห็นองค์จริงนะครับ วันนี้ก็ขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ